อย่างราวกับอยู่ในโรงงาน แค่ท่าทางการเตรียมของเราก็เดากันไม่ออกแล้วว่าพวกเขาจะทำอะไร เมื่อเตรียมกระทะเหล็กและปล่อยกระดานไม้ลงน้ำอีกฝั่งก็หันมาตัดเปลือกต้นไม้ เขาใช้มีดฝานเปลือกบางๆเนื้อในของมันมีลักษณะโดดเด่นมาก ต้นที่คล้ายแกนข้าวโพดและมีรูมากมายแบบนี้ จะเอาไปใช้ทำอะไรกันนะ
ผมจะต้องตัดต้นกล้วยให้ดีๆนะครับ นี่มันเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก
เมื่อตัดลำต้นของกล้วยออกมาอย่างดีแล้วก็จะมาตัดให้กว้างเท่าแผ่นไม้ ขั้นตอนนี้สำคัญมากเพราะจะให้เกิดช่องว่างไม่ได้เด็ดขาด และแล้วกระดานไม้ทั้งหมดก็ถูกเติมเต็มไปด้วยรูเล็กๆของเปลือกกล้วย ว่าแต่ว่าเอาไปทำอะไรล่ะ พวกเขายังคงทำงานกันต่อไป และปล่อยให้ทีมงานยืนสงสัย จากนั้นเขาก็นำดินขึ้นมาและล้างด้วยน้ำอยู่หลายหน เครื่องร่อนดินแบบแฮนด์เมด มันคือเครื่องมือแยกดินไม่ผิดแน่ ถ้าอย่างนั้นจะแยกดินไปทำไมกันล่ะ
เศษทองเล็กๆเนี่ย จะกองอยู่กับเปลือกต้นกล้วยค่ะ
พระเจ้า ภายในร่องเปลือกต้นกล้วยมีเศษทองกองอยู่กันเหรอ ทีมงานแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง พวกเขาแค่ใช้ดินจากแม่น้ำกรองกับเปลือกกล้วยก็จะได้ทองอันล้ำค่า ถ้าจริงแล้วก็เกาะมาสบาเตคงเป็นเกาะสมบัติไม่ผิดแน่ เราปิดอาการตื่นเต้นไว้ไม่อยู่คุณโจรค่อยๆสะบัดเปลือกกล้วยอย่างเบามือ จากนั้นก็นำเศษดินที่ค้างอยู่ในเปลือกกล้วยเทใส่กระบะเหล็กอีกครั้ง และก็ร่อนกับน้ำหลายครั้งจนเหลือตะกอนหนักนอนอยู่ก้นกระบะ และแล้วของเหลวสีเงินก็สะดุดตาทีมงาน มันไหลวนไปตามกระแสน้ำขนาดของมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและทำไมจึงเป็นสีเงินไม่เป็นสีทอง เขาเทของเหลวนั้นใส่ผ้าบางๆและคั้นมันออกมา
พอบีบแล้วก็จะได้ก้อนทองในประหลอดนะครับ
ทองติดอยู่กับสารประหลอด เมื่อเผากับไฟเงินจะละลายและแล้วก็จะเหลือแค่ทองอย่างที่เห็น หรือนี่จะเป็นผืนดินแห่งทองจริงๆ
ถ้าขึ้นไปบนเขาก็จะเห็นเหมืองขุดทองคำครับ ไปทางโน้นสิครับ แต่ระวังหน่อยนะครับ ทางไม่ค่อยดี
หากไปบนเขาก็จะเจอแหล่งทองคำงั้นเหรอ แม้หนทางจะลำบากแต่หากได้เห็นทองคำ จะปล่อยโอกาสนี้ไปไม่ได้ เราเดินไปตามทางเขาที่สูงชัน เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย เราพบกระท่อมหลังหนึ่งตั้งตระหง่านอย่างน่าหวาดเสียวอยู่กลางเชิงเขา ดูจากท่าทางการกระเทาะหินเป็นคนขุดหาทองไม่ผิดแน่ ทีมงานขอให้เขาพาเราไปดูทองคำ ชายหนุ่มก็พาเราไปยังช่องลับอย่างไม่ลังเล ทองจงออกมาซะ เป็นอุโมงค์ที่ดูลึกลับจริงๆ หลังจากนั้นคนตัวเล็กที่สุดในครอบครัวก็ลงไปในอุโมงค์ ทีมงานฟังข้อแนะนำและตามเขาลงไป ทันทีที่ลงไปถึง ก็อยากถอยกลับซะแล้ว
ลงได้ไหมครับ
เห็นหรือเปล่าครับ ข้างล่างนั่นมันชันมากๆเลย ชันจริงๆอ่ะ เห็นหรือเปล่า
ระวังนะ
เพราะความโลภจะทำให้ถูกขังที่นี่หรือไม่เมื่อทุกสิ่งมืดลง เราก็เห็นชายหนุ่มเริ่มทำการขุดหินเพื่อหาทองอย่างไม่ลังเล ภายในถ้ำที่ขยับตัวได้ยาก แต่เขากลับนั่งขดตัวและขุดทองอยู่ในนี้ทั้งวัน รวมถึงอุปกรณ์ขุดก็มีเพียงเหล็กเส้นหนักๆกับค้อนเพียงเท่านั้น ทีมงานจึงกังวลว่าเขาจะขุดเจอแต่ก้อนหินเพียงอย่างเดียว
ถึงทองจะอยู่ในก้อนหินแต่ผมก็ดูออกครับ
สารที่อยู่ในทองคำนั้นแตกหักง่ายและมีประกายสีเหลืองส่องแสงจึงมองเห็นได้ง่ายแม้อยู่ในอุโมงค์อันมืดมิด ภายในถ้ำที่แสนอุดอู้ และกว่าจะกลับขึ้นมาได้นั้นแสนลำบากการหาทองคำนั้นไม่ง่ายเลย
เออ เฮ้ย แค่เข้าไปในอุโมงค์แล้วก็ออกมาก็ใช้เวลาแค่สามสิบนาทีแล้วล่ะครับ
แค่เห็นก็ลำบากและผลตอบแทนที่ได้จะคุ้มกับค่าเหนื่อยหรือไม่ นี่คือหินที่ขุดได้วันนี้ทั้งวัน
ยังมีขั้นตอนอื่นอีกครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะตามผมมาเลยครับ ตามมา
แล้วทีมงานก็มีโอกาสไปดูขั้นตอนการทำทอง เราตามเขามายังสถานที่หนึ่ง ซึ่งมีถังเหล็กตั้งอยู่ด้วย เขานำเหล็กหลายท่อนใส่ลงไป วิธีการทำทองที่นี่ละเอียดกว่าที่ริมแม่น้ำอย่างสิ้นเชิง จากนั้นเขาก็เทน้ำและหินที่ขุดได้ลงไป วิธีการทำทองที่นี่ละเอียดกว่าที่ริมแม่น้ำอย่างสิ้นเชิง จากนั้นเขาก็เทน้ำและหินที่ขุดได้ลงไป แล้วอยู่ๆคุณอาโตก็เด็ดใบตองลงมา ทำไมเขาถึงต้องเด็ดใบตองมาด้วยล่ะเนี่ย
นี่คือใบตองนะครับ มันจะเป็นต่อการทำทองคำมากๆเลย
แม้วิธีต่างกันแต่ที่นี่ก็ใช้ใบตองเช่นกันเมื่อใส่ใบตองลงไปก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการเตรียม จากนั้นก็ปิดและล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนา และเริ่มหมุนตัวถังโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แค่ได้ฟังเสียงหินที่กระทบกับถังเหล็ก เราก็รู้สึกได้ถึงเรื่องอันน่าทึ่ง จะมีทองคำออกมาจากถังเหล็กนี้หรือไม่ ทีมงานอดทนรอจนครบสี่ชั่วโมง ในที่สุดก็ถึงเวลา เอา ไม่เพียงแค่ไม่มีทองคำแต่มันกลายเป็นดินโคลน ถังเหล็กนี้คงจะมีหน้าที่สำหรับเขย่า และปั่นให้หินกลายเป็นดินโคลน จากนั้นก็นำโคลนที่ได้ ไปร่อนที่ริมแม่น้ำอย่างที่เคยเห็นจนได้เป็นตะกอนหนักนอนก้น แล้วก็ตามด้วยของเหลวหน้ามหัศจรรย์ ปรอทนั่นเอง ปรอทจะดูดตะกอนทองคำ พวกเขาจึงใส่ปรอทลงไปในหินและกรองเอาแค่ปรอท เมื่อใส่ปรอทและร่อนสักพักก็จะเห็นของเหลวสีเงินที่สะดุดตา และเมื่อบีบของเหลวนั้นออกมา ก็จะเผยให้เห็นก้อนสีเงินแบบนี้ จากนี้ก็เหลือแค่นำทองคำออกมาเท่านั้น
ทองอยู่ด้านในครับ
เมื่อนำก้อนสีเงินมาเผาด้วยไฟอย่างแรง เงินจะละลายจนเหลือเพียงทองที่ทนไฟ และสิ่งที่ได้หลังผ่านขั้นตอนมานาน ก็คือทองขนาดเท่าเม็ดถั่ว แล้วทองแค่นี้จะคุ้มกับความเหนื่อยที่แลกไปหรือไม่ สำหรับคุณอาโตแล้วทองแค่หนึ่งเม็ดก็ทำให้เขาสามารถหาเงินเลี้ยงชีพได้
จุดแปดคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
แม้เขาจะได้เงินเพียงแค่สามหมื่นกว่าวอน แต่ก็เป็นเงินที่ล้ำค่าสำหรับเขาแล้ว
ก็ดีครับได้แค่นี้ก็ถือว่าได้เยอะแล้วล่ะครับ <laughs> ไปซื้อเนื้อกินดีกว่า